และคนไทยที่ฟังผมอยู่นะครับเพื่อนๆรายการอยู่ครับก็ฟังสักนิดหนึ่งว่าเราจะปรับประยุกต์ใช้ยังไงแล้วก็กองทัพของเราเดินทางผิดพลาดถูกต้องอย่างไรส่งกำลังใจแรงใจให้อย่างไรสิ่งหนึ่งที่ผมบอกกับเพื่อนอยู่ตลอดเวลาเมื่อเวลา ใครโทรมาถามผมก็บอกเพื่อนว่าท่านรู้จักชัยภูมิของประเทศไทยดีหรือเปล่า ผมก็จะเล่าเรื่องของที่ราบสูง โคราชให้ฟังทุกครั้งและผมก็จะเล่าให้ฟังว่าแต่ละจุด11จุดด่านแต่ละด่านที่เกิดขึ้นที่ต่อสู้กันนี้นะครับ มันอยู่ตรงไหนบ้างไม่ใช่พอพูดสงครามก็ไปกระจุกอยู่ที่เดียวที่เดียวโดยไม่รู้ว่าเกิดขึ้นที่ตรงไหนอย่างไรเราพื้นที่สูงกว่าเขานะครับการรบลุกจะลำบากถ้าอยากชนะจริงๆแล้วก็รู้ไหมว่าไปทางไหนเปิดพื้นที่ทางไหนตั้งแต่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทุกราชการต้องรุกทางภาคตะวันออกปราจีนบุรีสระแก้วเท่านั้นครับถึงจะชนะบายบายปูนปูน